ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาโมเดลนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า T800 ใน Terminator 2 Judgment Day เป็นงานจริงของ NECA นะครับ แต่จะเป็นแพ็คที่ จะเป็นฉากที่เหมือนจะ ตอนที่ถล่มพวกตำรวจนะครับผมเป็นอีกหนึ่งฉากที่น่าจดจำในภาค2เลยนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นกล่อง Ultimate นะครับผมก็ เรื่องของอุปกรณ์และ Accessory ก็จะเยอะเป็นปกติของ พวก ซีรีส์ลายกล่อง Ultimate นะครับผม นี่ตรงข้างก็จะเป็นสลักชื่อครับผม Terminator 2 Judgment Day แล้วก็จะมีหน้า T800 Arnold อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ จะมีเป็น โลโก้ NECA แล้วก็ Real Toy นะครับ ส่วนข้างหลังครับผมก็จะเป็นภาพโปรโมทนะครับผม เป็น Terminator 2 T800 ก็จะเป็น เหมือนจะเป็นคำโปรยพวก เหมือนจะเป็นคำโปรยหนัง ของ Terminator 2 แล้วก็เอามาใส่หลังกล่องนี้ครับ ก็จากที่เห็นก็จะมีอาวุธเยอะแยะเลยครับผมก็จะมีปืนพกแล้วก็มี M134 เป็น minigun แล้วก็มี M79 เป็นเครื่องยิงลูกระเบิดไปด้วยตรงนี้ โอเค ตรงส่วนทางด้าน ขวาของกล่องนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย แล้วก็ใต้กล่องก็จะเป็นเครดิตของคนทำกล่องนี้นะครับผมก็ จะมี NECA Real Toy เหมือนเดิม แล้วก็ Made in China นะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาเปิดตรง กล่องข้างในดูแบบว่ามันจะมีอะไรบ้างเปิดแล้ว นี่นะครับผม เปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นตัว T800 นะครับ จะมีหัวเปลี่ยนให้2หัวครับผมก็เป็นหัวแบบใส่แว่นแล้วก็แบบ เป็นครึ่งหน้าเป็นหุ่นยนต์นะครับผม ก็ จะมี กระเป๋าใส่กระสุนและ M134 ตรงนี้นะครับผมเป็น minigun แล้วก็มีปืนพก มี M79 ครับผมอยู่ตรงนี้แล้วก็M79 อยู่ข้างบนส่วนตรงนี้จะเป็นลูกซองนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวตัดภาพมาตอนที่แกะเสร็จกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ปึ๊บ เอาละครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแกะกล่องเจ้า T800 นะครับผมก็จะมาดู ของประกอบฉากจุกจิกกันก่อนเลยครับผม ก็แพ็คนี้ครับเขาก็จะให้ของพวกของประกอบฉากจุกจิกเยอะมากเดี๋ยวก็จะ ดูของปืนพกกันก่อนเลย นี่ จะเป็น ปืนพกลงสีเงินแล้วก็มีสีดำตรงด้ามจับปืน นะครับนี่ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็น M79 เป็น ปืนยิงลูกระเบิดนะครับ ก็เขาก็จะ มีสะพายนี่ครับผมเป็นเส้นเอาไว้สะพายเป็นสีเขียว สีก็จะเป็นสีเงินแล้วก็เป็น สีน้ำตาลไม้ครับผมก็จะ คล้ายๆกับปืนลูกซองที่จะรีวิวต่อไปนี้เลยนะครับนี่ โอ้แล้วก็อันที่สามครับก็จะเป็นลูกซอง นี่ลูกซอง สีเงินสีเงินแล้วก็สีน้ำตาลไม้เหมือนกับ M79 ตะกี้เลยนะครับนี่ ก็ส่วนรายละเอียด พวก texture ก็จะ ไม่ค่อย มีอะไรมากครับผมส่วนใหญ่ก็จะ ลงเป็นสีเงินเป็นสีด้านๆเลยครับไม่มีใส่รายละเอียด พื้นผิวอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหัวนะครับผมเป็นหัวเปลี่ยน เดี๋ยวดูของแบบ ใส่แว่นกันก่อนเลยนะครับนี่ใส่แว่นก็จะเป็น คล้ายๆกับหัวปกติแค่เพิ่มแว่นเข้ามานะครับนี่ โอเค แล้วก็หัวสุดท้ายครับผมก็ จะเป็นหัวเหมือนจะเป็น ครึ่งหน้ามันจะเป็น หุ่นยนต์เป็นหุ่นเหล็กแล้วก็อีกครึ่งหน้าก็จะเป็นหน้าคนนะครับผมก็จะเป็นสภาพหน้าเละๆอย่างนี้เลย นี่ ก็ ส่วนตัวคิดว่าอันนี้ก็ เขาก็ทำมาสวยอยู่นะก็จะเป็น เหมือนเป็นรายละเอียดของหัวของหุ่นเหล็กก็จะ texture ก็จะมี ยังไงมีความขรุขระเล็กน้อย นี่ ก็จะมีเป็น เนื้อเป็นเลือด ส่วนหลังหัวก็จะมี เป็น แผลหลังหัวนะครับผมเป็นรู นี่ก็ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวก็ มาดูส่วนตัว figure กันต่อเลยนะครับนี่ figure โดยรวมนะครับผมก็ตัวก็จะ ค่อนข้าง หนาๆหน่อยครับผมเพราะว่ามันมีแจ็คเก็ตอยู่เป็นแจ็คเก็ตสีดำค่อนข้างที่จะหนาอยู่ แล้วก็จุดขยับนะครับผมจุดขยับส่วนแขนก็จะเป็น single joint นะครับผมไม่ใช่ double joint เหมือน พวกรุ่น Ultimate อื่นๆนะครับผม ตรงนี้ก็จะ เป็นปืน minigun นะครับผมนี่แล้วก็มีกระเป๋าไว้สำหรับใส่กระสุน ก็จะเป็นแบบใส่ตามสายนี้เข้ามาเลย แล้วก็ขาครับส่วนขาก็จะเป็น single joint เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ double joint แล้วก็หมุนขาได้แล้วก็หมุนเข่าได้ครับผมนี่หมุนเข่าช่วงนี้ได้ โอเค ส่วนมือหมุนได้360องศานะครับเป็นมือใส่ถุงมือ แล้วก็ รองเท้าครับรองเท้า ก็หมุนได้360เหมือนกันนะครับผมแต่มันจะแน่นๆหน่อยครับเพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่ ส่วนด้านนี้ครับด้านนี้ก็ ไม่แน่ใจนะว่ามันหมุนได้เปล่าเพราะว่าผมพยายามหมุนแล้วมันเหมือน แน่นอะไรบางเหมือนมันติดอะไรบางอย่างน่าจะแน่น ข้างนี้ก็น่าจะแน่นอยู่ครับผมส่วน ตรงนี้ก็สามารถหมุนตรงหน้าแข้งตรงนี้ได้360องศาเหมือนกันแต่ ข้างนี้ไม่แน่ใจนะว่าหมุนได้เปล่าเพราะว่ามันเหมือนไม่มี จุดขยับเลยก็ไม่กล้าหมุนเท่าไหร่ นะครับนี่ แล้วก็จะเป็น สายสบายใส่ พวกกระสุน M79 อะไรอย่างนี้ครับผมนี่ก็ จะเป็นสีเงินทองก็ จะใส่ไว้ รอบๆเลยนะครับผมนี่ ส่วนข้างหลังก็จะมีเป็น รูๆครับเหมือนเป็น ส่วนที่ถูกยิงนะครับผมนี่ ก็ตามหนังตอนช่วงแรกเลยครับที่โดนT-1000ยิงใส่หลังรัวๆเลย เอวหมุนได้ครับผมนี่ส่วนเอวหมุนได้360องศาเลย โอเค ไม่นึงนะเดี๋ยวจัดท่าก่อน จัดท่าใส่ปืนไปเหมือนเดิมไป โอเค แล้วก็หิ้วกระเป๋า ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับโอเค โอเคนะโอเควางไปเลย นี่ ปึ๊บปึ๊บโอเคนี่ไงโอเคใช้ได้แล้ว โอเคครับส่วนตัวก็คิดว่าเจ้า T800 ของUltimate นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าแล้วก็ accessory ที่เขาให้มาเนี่ยก็ค่อนข้าง ที่จะมีอยู่ประมาณกลางๆครับผมเป็นพวกปืน3กระบอกเป็นของจุกจิกเล็กน้อย นี่ ครับผมส่วนจุดขยับเรื่องของจุดขยับก็ค่อนข้างที่จะพอใช้อยู่นะครับผมเพราะว่ามันจะเป็น single joint เลยแทนที่มันจะเป็น double joint เพราะว่า พวกงาน Ultimate ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น double joint อย่างเช่นพวกเอเลียนกับ Predator อะไรอย่างนี้แต่นี่เป็น single joint อย่างเดียวเลย ก็อันนี้ก็จะมีเป็นแบบงาน เป็นพวกไม่ใช่ของกล่องทึบแบบนี้นะ จะเป็นพวกกล่องใสแทนนี่ก็จะเป็นตามรูปแบบนี้อันนั้นก็ไม่แน่ใจนะว่ามันแตกต่างกันเปล่าถ้าที่ดูมางานกล่องใสก็จะมีเป็นพวก single joint เหมือนกันแต่ ไม่มีหัวเปลี่ยนนะอันนี้ก็น่าจะ แตกต่างเพราะว่ามันมีหัวเปลี่ยนส่วนอาวุธก็ค่อนข้างที่จะแบบเดิมกับของ พวกกล่องใส เปรียบเลยครับผม นะครับเนี่ย มีหันหน้าไปโอเค ก็สำหรับวันนี้ครับผมก็การรีวิว T800 ของ Terminator 2 Judgment Day ของงาน NECA Ultimate ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ